ทดสอบอุปกรณ์ <coughs> พวก solenoid ต่างๆ เกียร์ตำแหน่งเกียร์แสดงสถานะ solenoid ตัวรองตัวหลัก overdrive คลัตช์ นี่อันนี้เป็นดีดูเลในการตรวจสอบได้ การเลินมันฟังเสียง การทดสอบอุปกรณ์ มันจะดังตอดเนี่ยดังไหมถ้าเสียงดังปุ๊บมันผ่านไม่ผ่านมันก็จะบอก เสร็จสิ้น อันนี้ low reverse ไปแล้วปุ๊บ ต่อไปก็ under drive ทดสอบไหมทดสอบมันก็เป็นขั้นตอน มันก็ดังตื้อถ้าว่าทดสอบมันไม่ได้แล้วก็ไปเข้าไปดูไอ้นี่ ดูข้อมูลการทำงาน ทดสอบคุณตัวรอง ทำงานไหมมีอะไรผิดปกติไหม อันนี้คือไล่ระบบไฟฟ้าก่อนแล้วไปการขับขี่จริงก็ไปวัดเช็คแรงดัน มันมีค่า Data สามารถดูค่า Data ได้ว่าการทำงาน ทุกส่วนปกติไหม ขั้นตอนมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันก็จะปื๊ดไปแล้วก็ ผ่าน อันนี้ก็ไล่ไปเรื่อยตัวน้อยโอได้ปุ๊บ ก็ไล่ไปหัวข้อจะผ่านรูรีเลย์หมดทุกอย่างแล้วก็ลองวิ่ง อันนี้คือวนเกียร์เสร็จแล้ว นะก็บอกเสร็จสิ้นแล้วก็ไล่ ตอนนี้หลักๆอันนี้ เพราะตัวนี้มันมีบวกลบ มี5 speed มีควบคุมที่มือด้วย ที่มือบวกลบได้ มันก็เป็นขั้นตอน ก็รถทุกวันนี้มันใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมหมดเลยต้องมีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเฉพาะทางสื่อสารกับมัน ถ้า จริงๆผมใช้ MUT อย่างเงี้ยมันเชื่อมต่อโดยตรงมิตซู มันก็จะ สามารถ ได้เยอะกว่าเครื่องสแกนรุ่นอื่นทั่วไป เราสามารถดูค่า Data การทำงานความผิดปกติของพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ถ้ามันมีอะไรผิดปกติผิดเพี้ยนเราก็สามารถมองได้แล้วก็แก้ไขได้ถูกจุดมันก็จะไม่อ้อมงานมันก็จะ มาตรงจุด อันนี้ก็ดูรีเลย์ถูกต้องแล้วอันนี้ไฟแทนฐานะ อันนี้เอาไว้ก่อนอันนี้มันสถานะมันขึ้นอยู่แล้ว อันนี้ไปลองวิ่งดูเดี๋ยวก็ ลองวิ่งก็ไปดูค่าหัวข้อมัน มันจะมี การวิเคราะห์ รายงานข้อมูลอันนี้เป็นรายงานข้อมูลเราจะดู เนี่ยเราสามารถดูได้ ว่าอะไรเป็นยังไงตัดเครื่อง มีไฟอะไรโชว์ไหมมันมีไฟโชว์ค่าการทำงานมัน อันนี้เป็นค่า Data การทำงานว่าไอตัวไหนเป็นยังไง ความเร็วเซนเซอร์ Input Output อันนี้คือรถจะไม่วิ่งมันก็ยังไม่ขึ้น ได้เครื่องไฟฟ้ามากี่โวลต์สัญญาความเร็วกี่กิโลเมตร อันนี้ก็เป็นตำแหน่งเกียร์ PN แล้วก็ดูชุด solenoid ตัวไหนทำงาน มากี่เปอร์เซ็นต์100ไหม ไฟเบรกเป็นไงเหยียบเบรกติดไหม เปิดปล่อยปิด เปิดเหยียบเบรกปล่อยปิดอ่ะโอเค อันนี้ก็ตำแหน่งเกียร์ เนี่ยมันก็จะมีเวลาเราเลื่อนเกียร์ปุ๊บมามันก็จะขึ้นแล้วก็ดูสามารถดูข้อมูลนี้ได้ เป็นแนวทางถ้ามีผิดเพี้ยนถ้าไม่มีผิดก็ผ่านแต่ถ้าผิดเราสามารถตรวจสอบได้ว่าไอตัวนี้มันไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะมีการกระตุกกระชากนะตัวนอยตัวนี้ไม่ทำงานนะ เกียร์ไม่เปลี่ยนนะอะไรเงี้ยมันจะดูอย่างเงี้ยดูได้ มันก็วิเคราะห์ได้ก็จะแก้ไขได้ถูกจุด นะฮะอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้น ว่าเวลาโอฮอนหรือทำเกี่ยวกับเครื่องยนต์หรือเกียร์แล้วแต่ รถรุ่นใหม่ๆที่ใช้ไฟฟ้าควบคุมทั้งหมดมีกล่อง ECU กล่อง TCM อะไรพวกเนี้ย มีระบบสื่อสารเนี้ย ไอตัวเนี้ยสำคัญ ถ้าเราไม่รู้มันเลยเราจะแก้ไม่ถูกจุดเราก็จะไล่รื้อไล่เปลี่ยนคราวนี้มันงานมันจะบานปลาย ไอจุดบางจุดก็ไม่สมควรรื้อก็ไปรื้ออย่างเงี้ย มันแก้คืนยาก ปลั๊กบางตัวถอดปลั๊กออกปุ๊บมาสัญญาณขาดปุ๊บต้องเชื่อมต่อต้องใช้คอมพิวเตอร์เชื่อมต่อ ไม่ใช่เสียบปลั๊กคืนใช้ได้เหมือนเดิมไม่ใช่ แอร์บูแอร์แบ็กพวกเนี้ยหมดเลย ต้องถอดปลั๊กออกเปิดกุญแจปุ๊บไฟโชว์ปั๊บใส่ถอดเข้าไปก็ไม่หาย ต้องใช้ข้อมูลลบ เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่สมควรรู้นะครับการงานเกียร์มันจะยากตรงช่วงนี้แหละเพราะว่ามันเป็นงานที่ลึกสุดของเครื่องยนต์ของรถยนต์นะ มันก็ต้องมีข้อมูลมี เครื่องไม้เครื่องมือที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าทำประกอบได้หรือได้ประกอบได้แค่นั้นจะจบเลยไม่ใช่มันก็จะมีขั้นตอนเป็นขั้นตอนเป็นช็อตไป มันก็เลยไม่ธรรมดา งานแล้วมีปัญหากันเยอะเพราะว่าเครื่องมือใช้ไม่ถูกประเภท สมมติเอาเครื่องสแกนไอ้ยี่ห้อที่ว่าใช้ได้หลายรุ่นมันเจาะได้แค่ค่า Data แค่เบื้องต้นไอ้สุดท้าย transmission เนี่ยมันลึกสุด บางรุ่นเครื่องสแกนบางรุ่นมันเข้าไม่สามารถจะเจาะไปที่ TCM ได้ได้แค่ PCM คือได้แค่เครื่องยนต์ แล้วก็พื้นๆทั่วๆไปที่ว่าเชื่อมต่อกับหน้าจอเชื่อมต่อได้แค่นั้นแต่ว่าลึกๆอย่างเงี้ย มันไม่สามารถเชื่อมได้มันก็ต้องใช้เฉพาะทางมันอย่างเงี้ย ตัวก็หลายตังค์ก็ซื้อมาก็ไม่ซื้อก็ไม่ได้งานไปบังคับ ฮะโอเคไปรู้เรื่องเดี๋ยวไปลองรถก่อน จิโร่เสร็จแล้ว